สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel นะคะ วันนี้จาก็มีเหรียญโปรยทานลายน่ารักน่ารักค่ะมาฝากเพื่อนๆค่ะ ทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรค่ะ แหนบ ตั้งเหรียญนะคะ ริบบิ้นนะคะ วันนี้จะใช้ความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ ความยาวก็จะตัดเผื่อไว้นะคะ มันสะดวกต่อการทำค่ะ จะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ ตาละคัง ใช้ทั้งหมด 4 เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลม อย่างนี้นะคะ ทำทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นนะคะ 2 สีค่ะ ใครพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ โดยการพับริบบิ้นด้านใดด้านหนึ่งลงมานะคะ อยู่ที่ 9 เซนติเมตรถึง 10 เซนติเมตรนะคะ หยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 นะคะ ของเส้นที่ 1 ไว้ค่ะ เส้นที่ 3 ของเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ สอดเข้าเป็นช่องด้านบนนะคะ ของเส้นที่ 1 ในช่องของเส้นที่ 4 นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะดึงเส้นที่ 3 ขึ้นมาเลยนะคะ ทั้ง 2 เส้นเลย ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำเหรียญมาวางเลยค่ะ ทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยพับเส้นสั้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนลงมาค่ะ พับตามนี้นะคะ มองตามในภาพนะคะ จนถึงเส้นสุดท้ายค่ะ ซ้ายมือนะคะ เราก็จะสอดมาช่องนี้เลยค่ะ ที่อยู่ด้านบนขวานี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ สอดล็อกเหรียญอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยได้สอดเส้นสั้นนะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ล็อกแล้วเราจะทำการบีบนะคะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมาแล้วเราจะเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ โค้งปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโค้งมาลักษณะนี้นะคะ เริ่มต้นเส้นนี้นะคะ ใหม่ค่ะ ดึงไปที่ขวามือ แล้วโค้งปลายริบบิ้นกลับมาอย่างนี้ค่ะ ชายริบบิ้นนะคะ เราจะสอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ใต้ฐานตรงนี้นะ ใต้ฐานของเขาเองค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ดึงมาขวามือเหมือนเดิมนะคะ แล้วโค้งไปลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐานของเขาเอง ตรงนี้นะคะ เส้นที่3โค้งเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทำเหมือนกับเส้นที่2 เส้นที่1นะคะ แล้วสอดเข้าไปใต้ฐานของเขาเองนะคะ ชายริบบิ้นก็จะโผล่มาด้านข้างตรงนี้ ให้จำไว้เสมอว่ากลีบแรกเราทำยังไงนะคะ ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เสร็จทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาเริ่มต้น ที่เส้นนี้ค่ะ โค้งกลับเข้ามาลักษณะนี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะสอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ใต้สีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปค่ะ ทำเส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นต่อไป ปลายริบบิ้นโค้งกลับมานะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน เส้นสีขาว ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก จะฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมานะคะ สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของจานะคะ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆอีก หน่อยนะคะ สอดเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดท้ายริบบิ้นค่ะ ตัดให้ชิดอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการทุกการติดตามรับชมจากเพื่อนๆค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ